เนี่ยพวกเราอ่ะ
โควิด
กักโรคเหรอ
เฮ้ย เลิศปะ
ผ่านไปแล้วครับห้าแผ่น
โอ้โหลายเซ็นยาวจัดเลยดิ
อะไรอ่านไม่ทันอยู่ดีอะราเมนใหญ่เมนเล็กอะ มันจะขึ้นอะไรอย่างอื่นที่ไม่ใช่เมนน่ะเนี่ย อันนี้คืออะไรอะ
มันมีระบบ
มันมันขึ้นเหมือนกันเลยเหมือนกับที่เราแบบ เหมือนกับตอนเล็กเลย
เอนี่มา
มาเร็วมากออนไลน์ตลอดเวลาปะเนี่ย
จริงติดโทรศัพท์เวอร์
ติดโทรศัพท์หอยต้องยึดนะ เล่นทั้
แล้วถ้ายึดแล้วใครจะคุยกับแฟนๆ
ง เล่นทั้ง ทั้งวันอ่ะ
ฮิฮิ
ฝั่งนู้นเซ็นหมดแล้วนะคะพี่พี่เบียร์
ฟังไหน
กล่องนู้น เซ็นทั้งสองคนละ
อ่านไม่ทันนะทุกคน คือมันขึ้นอย่าง อื่นด้วยมันขึ้น
So many actors are live เขาบอกวันนี้คนไลฟ์เยอะ
แบบ จริงบ้างงั้นไม่ไลฟ์แหละ
ไม่รู้เขาเขียนอะ มีมี่ตาเหลือก ใช่ปะพี่อ่านผิดปะหรือตาเหลือง
เฮ้ย เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ตาเหลือกหรือตาเหลืองหรืออะไรวะ
ไม่มีอะไรดีทั้งสอง ทั้งเหลืองทั้งเหลืองอะ ไม่อยากได้ทั้งสอง
ตั้งใจเซ็นหน่อย <laughs> เขาบอก
ก็พยายามจะ multitasking อยู่
อืม
สรุปตอนนี้ลายเซ็นถ้าไม่อ่านด้วยบอนนี่ทุกคนอย่ากดกัน
แต่วันนี้เซ็นเองร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่หนูเซ็นเองร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ชัวร์ว่าเซ็นเอง authentic
อย่าโกรธกัน
authentic
ทีละอย่างก็ได้ โอเค งั้นปิดไลฟ์ละ
<laughs> เฮ้ยมันช็อตปะ
ได้กินชานมยัง
กินไปแล้วทั้งชานมชาพีช
เป็นทีพีชเนาะ
อืม
อืม
<laughs> เออ ลายเซ็นน่ารัก พูดได้ไง
อันนี้ชมอะไรนะ
ชมตัวเอง
อากาศหนาวไหม
นิดนึงนะ หนาวไหมวะ
ก็สิบห้าองศา
ก็เย็นๆอยู่เปิดแอร์
แต่ในร้านอาหารร้อนมาก
อืม วันเด็กได้อยู่กับลูกไหม
ใครเป็นลูก
อ้าว
คนไหน
ลืมแล้วเหรอ
บอกใคร
เขาถาม
อ๋อ
ได้อยู่กับเอนี่ไหมไม่ได้อยู่
อยู่ในใจไง
เอนี่ไม่มา ใครเลี้ยงเอนี่ชาวเน็ต
ชาวเน็ตฝากเลี้ยงฝากลูกด้วยนะคะ
อืม
โอ้ย เสียงปากกาฟินมาก เอ เอส เอ็ม อาร์ หรอ เอ เอส เอ็ม อาร์
ติดปะ
เหมือนพอกระดาษมันด้านแล้วมันเสียงมันแบบฟินอะ
ไซ ก่อนนอนนะคะ
ห้าทุ่มแล้วอะงงมากเลยอะ
เสียงจักกะจี้มาก
ใช่ที่ไทยสี่กว่า
คือเรา คือออกจากบ้าน เก้าโมงนี่ห้าทุ่มหน่อยไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
คือกินทั้งวันอะเอางี้ เหนื่อยอะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
คือเหมือน professional ป่ะแบบมองเม้นต์แล้วแบบเซ็นไป
นี่ไม่ได้มองใบเหรอ
มอง แต่มองแบบเหลือบๆแบบว่าให้ดูให้ดูเจ๋งไปก่อน
เสียง ทำ vlog ไหมพี่เขาถ่ายอยู่นะคะ vlog ไทเพ่
เสียงเซ็นปากกาเจ็บแขวมาก
แขวคืออะไรท้องเหรอ
ฟันฟัน
ฟันเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย exclusive แล้ว
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน เสี่ยวฟันมาก
สีผิวนี้สวยอ่ะ
เอาไหมล่ะ ไปบ่มแดด
เออหมายถึงว่าตอนแรกรูปนี้มันขาวมากเกินไปไหม ขาวขาวขาว
ใครอยากเห็นลุคพี่มี่แทนกดหนึ่ง อ้าวยังไม่ได้เซ็นเหรอ
ใช่ดึงผิดมา
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเต็มเลย
ผิวสีน้ำผึ้งกำลังมาปะ
เซ็นเซ็นเซ็นบอนนี่ไม่ได้เซ็น
เออผิวน้ำผึ้งกำลังมา พี่มี่อยากลองเปลี่ยนอะไรใหม่
<laughs> เขามีไหมฟอกผิว เป็นน้ำผึ้ง เฮ้ยจักรแลเปียกเลยอะ เป็น
ๆ อืม บอนนี่เซ็นชื่อใครอะ
ทำไมอ่ะเขาเห็นด้วยเหรอ เห็นโปสเตอร์ด้วยเหรอ
เอาก็บอนนี่ไง
B O N N I E เนี่ย
จะเป็น B O N N จบ B O N N I E ไง
ปีหน้าเหลือแค่ บี เอ็น แล้วนะ
B N ของหนูก็สั้นสั้นสั้นแล้วสั้นอีก
จริงไม่จะอิมจะเป็นอิม
อืม
เฮ้ย อันนี้น้อยไปปะเนี่ย อ่ะ เติม e ให้หน่อย
เซ็นเองชัวร์ๆค่ะไม่ต้องห่วง
เซ็นชัวร์แต่ว่าอ่านออกไหมอีกเรื่อง
ทุกคนชอบเซ็นใหญ่หรือเล็กนี่แน่เซ็นใหญ่ใบนี้
ชอบพี่มี่มาก
exclusive นี่แน่
เออ อ่านไม่ทันนะ เซ็นก่อน เดี๋ยวจะเป็นชื่อคนอื่น
อยากกินถังหูดูจ้ะ
ทั้งคุรุ
หูลู
ถึงกูดูถึงกูดู
ถังหูดูถังหูดู
ทั้งกูรู้ คือ
เขา cash only อ่ะ
เฮ้ย
อันนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวนี้ไม่มีประวานหรอ เปลี่ยนแล้วหรอ
อยากเห็นเอนี่ เอนี่ไม่ได้มา
ไอ้นี้อาจจะไปที่อื่น
เอนี่ไปเดทหรือเปล่าวันเด็กอะไปเดทกับใครหรือเปล่า
มันคือวันเด็กเป๊ะๆเลยป่ะวันเนี้ย
ใช
วันเด็กใช่
เป๊ะๆเลยใช่ไหม
่
มันคือเสาร์ที่
เข้ามาเลยครับ
เสาร์ที่สองของเดือนมกรา
เราเดินว่อนแล้วไม่เป็นไรหรอก
พี่มีอวดเล็บหน่อย
เข้ามาเลย
โอ้ยเล็บดำมาเลิศอ่ะ
เล็กดำขย้ำใจม
เราไม่เอาเทลฟาสอะไรมาปะ
เอ
ากอ่ะ
ไอ้นะเทลฟาสอะไรได้ปะ
อ โคตรเลิศ
พวกยาแก้แพ้
มีเทลฟาสด้วยเหรอ
มีปะ
มีปะนี่เอาชุดมาให้ลองเหรอคะ
ของฉันหมดอ่ะ
เสื้อพี่เพิ่งซื้อ
อ๋อพี่เพิ่งซื้อ
อย่านะคะพี่เพิ่งซื้อมา
ไม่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 ของฉันหมดอ่ะ
คันหูอ่ะ
ฉันมีแต่ แรงคอมันแรงเกินไม่เอา
พี่มีเมื่อย
อ่า
หนูมีแต่วิตามินอ่ะพี่พี่เชียร์
ไหม
fish oil บีบีบีวิตามิน
พี่แค่เอาอะไร
จะเอาอะไรนะ
ซีเอาไหม
ไม่เป็นไรหรอกแล้วกินยาพาราไปละ
เออพี่มีเมื่อยเมื่อยไหม
หนูจะเริ่ม
ฉัน
ไม่ไม่เมื่อยยืนง่ายกว่า
ตัดพาราไปละ
คนถาม
นั่งไม่ค่อยถนัด
อ้าวอยาก
เดี๋ยวคน
ฟิชออยเหรอ
แยกพาราเหรอ
เดี๋ยวมาหมี่พี่มี่ว่าหนูอีกว่าทำไมให้พี่มี่ย
ว่าเรื่อง
อะไรนะ
ืน
พี่ยืนเองค่ะไม่ต้องยุ่งกับช้อยส์คนอื่น
จะเป็นอะไร เดี๋ยวค่อยเลย แต่ตอนนี้ดีขึ้นเยอะละ
นะไม่มีใครสั่งใครให้ทำอะไรนะคะ
นะ อืมน้องตูนเอาแม่แล้วจริง
เออ
อะไรคะ
ๆไม่ยาจริงแต่ว่า
เอนี่เดทกับใคร
ตอนนี้โอเคละ
โอเคค่ะ
คิดว่า
จะรู้ไหมเนี่ย
พรุ่งนี้ได้นอนก็
เอนี่ไปเดท
จะดีขึ้น
ลายตัวเทา
กับใคร
กับไลค์อยู
กับตัวสี
่
ว้าย
อะไรเฮ้ยจิ้มให้เลยเหรอเปิดโอกาสให้ลูกได้เลือกบ้าง
ตัวสีเทา เขาเลือกแล้ว
รู้ได้ยังไงถามเอนี่หรือยัง
อ่าอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ไม่เป็นไร
ถามหรือยังเอนี่มาตอบหน่อย
เด็กๆก็อย่างนี้แหละ
แถลงข่าวหน่อย ฟังไว้นะลูก ความรักอ่ะพ่อแม่รักเราที่สุดแล้วเข้าใจไหมเอนี่
คือห้าม
หนูชอบตัวเองครับเห็นไหมลูกไม่ได้เลือกเลยไรยงไรย
อืม อ๋อก็เห็นไปจุ่มหน้า
ู เอ
แอบแบลใส่เขาหนูก็ชอบ
อ เฮ้ย เอนี่ไปจุ๊บพี่เพิ่มพูนเลยเพราะเป็นพี่น้อง
คุยกัน
เป็นพี่
กัน
คุยกัน
น้องเป็นน้องสาว
พี่น้องก็จุ๊บกันได
แอบคุยแอบพู้ด
อุ้ยหูวิง
แอบพูดแอบร้องเพลงให้เขาฟังหรือเปล่า แหม
secret ทุกแผ่น
<laughs> ใครพูด
<laughs> คนในเมนต์
คอมเมนต์เหรอเออถูกต้อง
อ่าถูกต้อง
นี่แหละเสน่ห์ของเป็นสด
ถูก โอ้ยคันจมูกแล้วเนี่ยคือมันฝุ่นอ่ะ
เนาะ
เออ
โรงแรมมัน
น่ะคนก็แคปรูปจมูกบี้ไป
ฝุ่นเยอะเหรอ
พรมไงพื้นมันเป็นพรม
ลง
อ่า
อยากเห็นหน้าเอมี่เอ้า
ยังไม่เห็นพี่อีกจริงปะเนี่ย
เข้ามามา
ถ้าเห็นพี่ต้องเซ็นอย่างนี้แล้วนะแต่มันจะ
เออ
อ่
เอ
ลำบากอะดิโอ
าเดี๋ยว
้ย
อ
จะเผลอจุ๊บเหม่งด
ตายตายตาย
เดี๋ยวมันจะ
ี
เออจะลำบากนะ
เดี๋ยวลายเซ็นมันจะเปลี่ยนไปกว่านี้นะ
เออต้องยืนทางนี้นะคะ
เออจะเป็นอย่างอื่น
ถนัดขวาทั้งคู่
พี่อย่าพี่พี่ เดี๋ยวจะได้เซ็นบนโต๊ะแทนเดี๋ยวเลยเลยอ่านเพลินๆน่ะ
อืม
เดี๋ยวมันจะ secret กว่าเดิม
อืม
วันนี้กินอะไรบ้างคะอืม
โหหลายอย่างอะที่ไม่รู้จะเรียกยังไงอะ
จำไม่ได้ช่วยจำหน่อย
กุ้งส้มกุ้งส้ม
กุ้งเออกุ้งอะส้มที่ทุกคนสั่งเพิ่มอะซึ่งหนูงงอะซึ่งหนูแบบหนูไม่
กินกุ้งส้ม
มันอร่อยนะ
จริงเหรอหนูไม่คือหนูก็ยังไม่ได้ลองชิมแต่ว่าแบบหนูแค่งงว่าส้มเนี่ยจะเอา
มีคนสงสัย มันก็ feel เธอยังกินผัดเปรี้ยวหวานเลยก็
มันก็สดชื่น
feel นั้นแหละเปรี้ยวๆหวานๆอ่ะ
ใช่
แต่เหมือนซอสมันเหมือนมายองเนสปะแบบมันเป็น
เออไม่เปรี้ยวหวานหวานแปลก
feel แบบมา
ใช่
ๆครีม
ยองเนสเออหนู
กุ้ง
ครีม
ไม่ชอบหนูไม่ชอบพวกแบบสลัดที่เป็นมายองเนสอะไรอย่างเงี้ยเออถ้า
ส้มมา
อ๋อ
ผัดเปรี้ยวหวานเนี่ยยังได้อยู่
ทุกคนมันคือมือขวาค่ะแต่ว่า
ในกล้องมันอยู่เป็นมือซ้ายเหรอ
กล้องกล้องเซลฟี่มันสลับ ฝั่งให้
เอามาดูเหมือนเป็นมือซ้ายเหรอ
คือเมื่อกี้พี่มี่
อืม
ตอนกินข้าวพี่มี่สะอึกบอกให้พูดฉันเป็นปลา
แต่พี่มี่
พี่บอกว่า
ได้ผลไหมพูดมาอะได้ผลไหมล่ะ
พี่มี่ทำไม
พี่บอกพี่หายละ หายเลยพอบอกให้พี่พูดฉันเป็นปลาพี่หายเลยพี่ยังไม่ต้องพูด
แล้วหายจริง แล้วหายจริง
พี่มี่บอกว่าพูดในใจ
ขอแถลงข่าวก่อนว่าห้ามคือคำพูดฉันฉันเป็นปลาไม่ได้พูดในใจ
อืม อืม
เขาไม่ได้พูดในใจเราต้องพูดแบบมั่นใจ inner แบบปูเป้ไม่เป้ว่ะ
คือพี่บอกว่าวันนี้พี่เป็นที่สุวรรณภูมิให้พี่ตะโกนออกมาตรงนั้นเหรอว่าฉันเป็นปลา
อ้าว
ตมจะมาจับพี่ไหม
ไม่เราคือเวลาพูดหนึ่งคือเทคนิคคือห้ามขำเราต้องเชื่อจริงๆเราต้องมีความเชื่อเป็น
อืม อืม คือต้อง believe
เราเป็น actress
oh my god method
เราต้อง <laughs> method
ตอบว่าเป็นปลา
ว่าเป็นปลาแล้วปลาทำไมปลาสึกได้ไหม
อืม
ไม่ได้
ไม่ไม่ได้
ถูกเรา manifest ฉันเป็นปลาปึ้ง จบจบเลยอันเนี้ยสาระอันนี้เรื่องจริง
อะไรวะ อืม
อันนี้เรื่องจริงนะทุกคนไม่ได้ fake news คือมีคนแบบเอ้ยทำแล้วไม่เห็นได้ผลเลยแกล้งปะไม่ได้แกล้ง
แต่มันแอบยากอยู่
พี่
ไม่ได้
เพราะ
แต่พ่อ
แกล้งเรื่อง
มันติด
พ่อพี่บอกว่าให้ก้มหน้ากินน้ำ
จริง
อ่าเนี่ยอ่าอ่าอ่าใช่ใช่
อ่ะพี่ก็หายอยู่พี่ก็หายอยู่
แต่เมื่อกี้ตอนสะอึกแล้วหนูบอกไอ้ผู้ชายไปปลาพี่มี่ก็พูดมามันหายไหม
พี่ไม่ได้พูดพี่บอกเลยว่าพี่หายแล้วพี่หายแล้ว
พี่มี่พูดออกมา แล้วมันหายจริงเห็นไหมเพราะ
พี่หายเลย พี่กลืนลงไปเลย
มันมีเว็บหนึ่งที่เราตกใจว่าเราเป็นปลาไงประมาณนั้นแหละเราจะเราจะหายสะอึก
ตกใจ เราอ่ะ
อันนี้เรื่องจริงคือมันมันอาจจะฟังตลกแต่มันเรื่องจริงนะ
อื ม อื
อันนี้เอามาจากไหนอ่ะ
ม
คิดเอง
คิดเองว่าแล้วล่ะ
เป็นทฤษฎีบอนนี่
ทฤษฎีหนูเองคือเพื่อนที่มออ่ะสะอึกบ่อยแล้วใช้ทิกเนี้ย
อืม อ้าวเพื่อนเป็นไรอ่ะต้องหาหมอเป็นอะไรสึกบ่อยแปลกๆนะ น้ำท่วมปอดหรือเปล่า ต้องต้องบอกเพื่อนไปหาหมอนะ
ไม่แต่ว่าเขาใช้ฉันเป็นปลาแล้วหายจริง
อืม
คือเป็นที่ห้างก็พูดเลยตรงนั้น
จริงปะ
แล้วหายจริงหรืออาจจะเป็นเพราะความแบบตกกระใจอ่ะคนมองคน
ไม่ได้ตกใจเองนะคนอื่นตกใจเรา
จริงๆอ้าวใครทำแล้วได้ผลกดหนึ่ง ศูนย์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 
ไม่ได้
เขาบอกให้กั้นหายใจ
จริงๆ
กั้นหายใจ
ไม่ได้ไปเรื่อยนะเนี่ยนี่ซีเรียสนะ
อืมอ่ะเชื่อเชื่อเชื่อ
เอออันเนี้ยชินจัง
วิตามิน
กดสอง
คือเป็นอิมแพก
เข้า
เลยอะ
ต้องพูดว่าน้ำเต้าหู้ทำจากถั่วเหลือง
ฮะ
น
อะไรอีกอะ
น้ำเต้าหู้ทำมาจากนมถั่วเหลือง
น้ำเต้าหู้กับนมถั่วเหลืองต่างกันยังไง
คือให้เรางงอะให้เราสับสนในหัวแล้วก็ลืมว่าเราสะอึกอยู่อ่ะ
ให้มันโฟกัสอย่างอื่น
เป็นไงแล้วฉันเป็นปลาง่ายกว่าอีกสามพยางค์
อืม เฮ้ยเสร็จแล้วอ่ะ
จะมาน้ำเต้าหู้จะมากินนมถั่วเหลืองอะไร
ทำไมคราวนี้เสร็จเร็วจัง
ยุ่งยาก
เพราะว่าเซ็นพร้อมกันไง
อ๋อเหรอเออคราวหน้าทำอย่างนี้ดีกว่า
ใช่
ดีเนาะอย่างนี้เนาะอืม
แต่บางคนจะเมื่อยไงยืน
ไม่แต่เขาเขาปกคราวที่แล้วเหมือนเยอะกว่านี้ฮะอันนี้น้อย
อาจจะไม่ถึง ปกติเคยเซ็นแบบห้าปะห้าหก
ๆอืมเหมือนอันนี้สองร้อยเหรอ
เฮ้อ
ประมาณสองสาม
เฮ้ยอันนี้แปลกๆป่ะ exclusive
อันนี้ก็สวยดีนะ
ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากันใบสุดท้าย
อุ้ยหมดแล้วอ่ะ
Exclusive
จริงปะเนี่ยทำไมเสร็จเร็วจัง
โชว์หน่อยไหมโชว์หน่อยไหม
จริงปะใบสุดท้ายแล้วปะ
โชว์หน่อยหมดแล้วพี่เก๋จ๋ามีแค่นี้เลยใช่ไหม้
เย
เสร็จแล้วอ่ะพี่เก๋
มันกี่ใบอ่ะ
เร็วมาก
สองร้อยห้าสิบหมดแล้วเสร็จแล้ว
มีอะไรทำอีกปะทำไมเร็วจัง
เร็วเวอร์
ไปเที่ยวต่อไหม
อยาก fitting ไหม
โอ้โหไปเที่ยวไหม
พี่
ไม่อยาก
เห็นไหมพลับโสดเห็น
อยากพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เลยใช่ไหมแต่ว่ากลัวพรุ่งนี้มันจะรีบๆเฉยๆเดี๋ยวว่ากัน
ไหมล่ะ ยังไงครับ
ตาพี่เริ่มไม่ดีแล้วอ่ะ
นั่งเล่นก่อนได้สบายมาก
กินเต้าหู้เหม็น
ชอบไม่เห็นอ่ะเฮ้ยที่นี่เป็นปลั๊กแบบไหนอ่ะ
อยากเห็นตัวเองอ่ะ
มีเขามีไอ้นี่ต่อให้ใช่
เขามีให้ใช่ไหม แหวนใครเนี่ย
แต่มีหัวเดียวนะแหวนพี่จ้ะ
เออเดี๋ยวลืมแล้ว
ดูยังไงอ่ะ หนังอะไรอ่ะ
ตอนนี้ที่ไทยกี่โมงสี่ทุ่มเหรอ
เอาหน้าเข้ามาสิ <laughs> พี่มีหน้าเท่านิ้วก้อยอ่ะ
เออคือพี่พี่น่ากลัว
หน้าเท่านิ้วแบบว่าเล็บนิ้วก้อยหนูอ่ะ
<laughs>
ดูด
มันปีรับใช่ไหมอันนี้
ไหนดูสิ
ใช่ป่ะเนี่ยพี่ว่ามันมันปรับอุ้ยทำไมหน้าเบลอขนาดนี้ล่ะ
ไม่รู้อ่ะเออว่ะ เออมันทำอัตโนมัติได้ดิ ทำยังไงแก้ยังไงอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกมันไลฟ์จนเสร็จแล้วเนี่ย
ก็ไม่เป็นไรโตอินไง
โตอิน พี่ตาโตมากเลยดูดิเป็นตาแป๋ว พี่เคยตาโตขนาดนี้ปะ
มันก็ ถอดแว่นดิ
พี่ก็ไม่เคยตาโตขนาดนี้อะ
ก็ feel feel
ได้แต่ก็แปลก
เหมือนเวลาแบบ แม่แม่เล่นแอปแบบตาโตแม่แม่ แม่ขอมาในแอปแอปเขียวอะ
ๆแอบเขียวเหรอ
แอปเขียวแล้วใส่ฟิลเตอร์
นั่งไหม
ไม่เป็นไรครับได้
มามามา
มาทำอะไร
นั่ง แบ่งให้
โอ้โหขอบคุณนะ
โอ้ โอ้
ขอบคุณน
โอ้
เก้าอี้พี่ตูนระวังหักนะคะ
ะ
พี่มีตาโตแบ๋วเลยแบ๋วคืออะไร
แบลไหม
แบ๋วแล้ว
<laughs> See you in Manila เดือนไหนอะ
นั่งตักเลย
เดือนหน้าปะ พี่แค่เดือนหน้าปะ
เดินหน้า
ไม่แน่ใจไม่ชัวร์
เดือนหน้าเหรอพี่
จริงปะเนี่ย
จริงปะ
จริง
เฮ้ยเดือนหน้าเหรอ
อยากกินอะไรไหมที่นี่อยากกินแซนด์วิชแม่ตุ๊ก
แม่ตุ๊กอีกแล้วแม่ตุ๊กเป็นแบบทูตปะ คือทุกคนต้องกินตามแม่ตุ๊กอะ
แซนด์วิชอะแซนด์วิช
แม่ตุ๊กแม่แม่ตุ๊กเป็นทูตอาหาร
แซนด์วิชที่ที่ <laughs> ไม่ใช่ตุ๊ดตุ๊ด
แม่ตุ๊กเป็นทูตอาหารปะ
ที่มันเป็นแบบว่ามีหลาย layer มีแบบมีชีสแล้วก็มีแยมสตรอเบอรี่มีแบบหมูหยอง
อืม อืม
บอกเขาก่อนว่า
อ่ะ
มาเอาได้เลยนะครับ
งงไหม
แต่พี่พี่เฉยเฉย
แปลออกไหม
พี่เก๋
อยากชิม
บอก คุณจะเลือกแม่มาเอาได้เลย
อืม อ่านอ่านทันไหมล่ะ
ไม่ไม่ทันเลยอ่ะ
เข้าใจยัง
แม่ตุ๊กอีกแล้วเหรอ
จริงเหรอไม่เห็นมีเลย
มีอ๋อไม่ได้โม้นะ
อันเนี้ยเอาออกไงเนี่ยอันเนี้ย
อันไหนอันไหน
เนี่ย
ได้ไหม
เอาให้มันออกไปได้ไหม
ไม่ได้ อุ้ยคนดูต้องเจ็ดพันนะดูอะไรกันนะ
เฮ้ย
ห้าทุ่มครึ่งแล้วเหรออุ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อะไรอะไรอะไรอ่ะ
กินบะหมี่หรือยังบะหมี่อะไรอ่ะ
มันมีอะไร พี่มีให้ของขวัญวันเด็กหรือยัง
เดี๋ยวรวบของขวัญวันเกิดเลย
<laughs> ทีเดียว
ทีเดียวทีเดียวทีเดียว
ทีเดียว
ทีเดียว
อืมรวบรวบ
แต่จัดวันไหนนะ
นี่เมื่อนี่ วันเมื่อกี้ตอนสนามบินบอกว่าเนี่ย ปกติวันเกิดอะคือปกติวันเกิดหนูอะยี่สิบเจ็ดมกรามันจะหนาวอากาศมันจะเย็นทุกปีก็เลยจะคือเลยจำได้ว่าเออทุกวันเกิดจะอากาศเย็นแล้วที่บอกว่าเดือนกุมภาอากาศยังเย็นอยู่หรอ
อืม อืม อืมอืม จำผิด จำผิด
กุมภาไหน
จำผิดว่าเป็นยี่สิบเจ็ดมกรานี่เองแต่จัดวันเกิดกุมภาไงใช่ไหม ได้ข่าวใช่ไหม
จัดหนึ่งกุมภาแต่วันเกิดวันอะไร
เออก็เลยก็เลยจำผิดว่าหนึ่งกุมภา
นี่
จำผิดเป็นกุมภาจำผิด
แปลกๆละ แปลกๆอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อย่าให้มีครั้งที่สองอันนี้อย่าให้มี
จัดที่ไหนจัดที่ไหน แต่พี่ไม่ได้ไปนะไม่ว่าง
นี่แน่ไม่ว่างไม่รู้เลยจากที่ไหนยังจำไม่ได้อ่ะ
ไม่ว่าง มีว่างมีว่าง
แปลกๆอันแน่ไม่ว่างหนึ่งจริงวะเนี่ย
ให้อภัยให้อภัยเขาบอกให้อภัย
ไม่จริงหรอก
ก็พี่อีทักมาถามอยู่ว่าหนึ่งกุมภาว่างไหม
แล้วไม่ว่างไปไหน
อืม อืมไปไหนอะไรก็มีงาน
งานอะไร
ไม่รู้ต้องไปเปิดดูโทรศัพท์เนี่ยวะ
จริงวะเนี่ย
จริงดิ
เอามาดูก่อน
เอ้า ก็ไปให้กันทีหลังไง
โอ้ดู
เดี๋ยวให้ก่อนให้ก่อน
ดูดิ นั่นแน่อันนี้ไม่เขาไม่เชื่อกันหรอเห็นปะ
เออ แล้วแต่
แล้วใจแต่อย่าคาดหวัง
แล้วแต่
เคเคไม่ว่าง ไปดิสนีย์ที่ไหนล่ะ
ปากลอกมากเลยอ่ะ ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
เอนี่มานอนกับลุงมาอะไรเอนี่ทำเสียใจอะไรอ่ะ อ่านไม่ออกอ่ะ
อ่านไม่ทันอ่ะ
น้องเมียคือใคร
เมี่ยงปะ
เมียเหรอ เอนี่ไม่ได้ไม่อ่านนะแต่มองไม่เห็นพี่ไม่เห็นไหมล่ะไม่เห็น
ไม่เห็น อืมอ่านไม่ทันเลยอ่ะ
ยี่สิบเจ็ดกุมภาอะไรล่ะ น้อยอ่ะ
ใครพูด
เมื่อกี้อะไรยี่สิบเจ็ดกุมภาอะไรสักอย่างอ่ะ
ยี่สิบเจ็ดมกรา
น้อยอ่ะ
นี่พี่จนเสื้ออยู่ที่นี่ป่ะคะ
ชุดใช่ไหม
ใช่ป่ะขอขอหรือดูเลยได้ไหม
อีกนิดหน่อยพี่มี่จะเป็นยุงแล้วไม่ใช่นะคะเป็นแล้ว
ไม่ใช่ค่ะ นี่ฟิลเตอร์ค่ะ
อันนี้เป็นแล้วนะไม่ใช่อีกนิดแต่เป็นแล้วนะ
นี่ส่องกระจกก็ไม่เคยเห็นหน้าตัวเองเป็นอย่างนี้นะ
จริงเห็นเห็นฟิลเตอร์แล้ว impact อะ หน้าเล็กเกิน impact
<laughs> อิมแพกเลยอ่ะ
อะไรอ่ะอ่านไม่ทันอ่ะอ้าวจะมาอีกแป๊บเดียวแหละ
พี่มี่ฟังดอกกระเจียวบานยังคะ ไม่เคยฟังแต่วันนี้ลองให้ฟังท่อนหนึ่งละแต่ก็ยังไม่เคยฟัง
อืม กินซะ
ไหนกินจะหินโซ
เฮ้ย มีมีคอรัสข้างหลัง มัวแต่ทำสิ่งนั้นมัวแต่ทำสิ่งนี้
หรือว่าวางไว้ตรงนี้
จบ
มันอันตรายนะ
อืม
อ่านไม่ทันจริงคนเยอะอะตั้งแปดพันคน กลิ่นอะไรวะเนี่ย
อะไร
หอมปะ
ยี่สิบเจ็ดมกรางานแฟนซายไง
เออ แล้วไม่บอกเขาขอหยุดเหรอทำไมได้ไปแฟนซายหรืออยากเจอแฟนๆวันเกิด
อยากเจอแฟนวันเกิด
<laughs> ลืมมาสิ <laughs> ทำไมมันเป๊ะมากเลยอ่ะ
ไม่ใช่เขาล็อกเขาล็อกไว้ <laughs> ไม่รู้ไง
อืม ได้ฉลองวันเกิดทำงานเขาเลยนี่
ใช่เขาเขาล็อกมาแล้วล็อกล็อกมานานแล้วก่อนปีใหม่แล้วก็เพิ่งเห็นเอ้ยพอดี
เขาล็อกมานานแล้วใช่ไหมอืม เอ้ยอืม
ดีใจเลย
ดีใจเลยมีคนฉลองวันเกิดให้เต็มเลยจัดงานวันเกิดวันนั้นเลยก็ได้นะ
เออ
ที่นั่นเลยก็ได้นะ
ไม่ก็เผื่อคนไม่ทันไงห้าร้อยกว่าที่นั่งอ่ะ
อ่าห้าร้อยที่นั่งเลยเหรอโอ้โห
ใช่ปะ ก็มาวันก็มาวันนี้แทนทุกคนก็อ่ะใครใครได้ไปก็แบ่ง
เฟมัสอ่ะ ที่นี่มีไวไฟ พี่ตัวที่นี่มีไวไฟปะ
นี่ครับ
สิทธิ์กัน
ขอ ไวไฟ
แบ่งแบ่งสิทธิ์มาเจอกัน
อ๋อก็มาเจอกันวันนี้แทนเอ็กกูตีฟ
ใช่ เอ็กกูต
ที่ไหนีอ่ะ
ฟ
นี่เหรอ
ใช่อันนี้
นู่นสองหนึ่งห้า
ได้ค่ะ
เด็กดีใจวันเกิดนะวันเกิดลูกจะพูดได้ยังเป็นของขวัญวันเกิดให้ได้ไหมอินี่พูดให้ได้ได้ไหมพูดให้ฟังหน่อยเป็นของขวัญวันเกิด
<laughs>
ได้ไหม
แค่นี้เหรอ
ค่ะ
บอกพี่ถา
ได้ใกล้ได้แล้ว
เรียบร้อยค่ะ
อืม
ลาติสวัสดิ์
เดี๋ยวพี่ค่อยเก็บพรุ่งนี้ทีเดียว
ได้
ได้พี่
ให้น้องพักผ่อน
ขอแอบดูคร่าวๆได้ปะ
ได้ได้
อะไรหรอ
ชุด
เออคือให้น้องได้ลองพรุ่งนี้พี่ไปละ
ไปแล้วยัง
รู้สึกเหมือนจะวันนี้จะลองชุดปะ
ไปแล้วดีกว่า
สวัสดีค่ะพี่เคียร์
จะลองไปขี้เกียจแล้ว
พี่ปิดประตูนะ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
แค่อยากดูหน่อยรู้สึกว่ามันจะไม่ใส่ไม่ได้เลยอะ
จริงปะ
อืม
เฮ้ย ไปไหนยัง อ้วนอ่ะพุงปิ้นอ่ะ
ไม่นะ งานล่าสุดผอมเพรียวเวอร์
ตูน
พี่
จ๋า
พี่ไม่ได้ล็อกนะเผื่อแบบพี่เก๋
ตูน
โอเค
เข้ามา
นี่ชุดอะไรปริ้นมาเลยเหรอ
ได้ มีสอง
บอนนี่บอกเอมี่หน่อยว่าน่ารักมากอิโมจิหัวใจอิโมจิหัวใจอิโมจิหัวใจ
ต้องมีกางเกงด้วย
มีกางเกงเผื่อมีกางเกงเอาเผื่อ
ไม่มีเลย กางเกงดูรัดๆอ่ะ อันนี้มียาวๆมีหลายอันปะ
เดี๋ยวลองดูเออ
ไหนอ่ะ
หนูจะแมทเอาเองเลยป่ะหรือว่า
ไปแล้วนะทุกคนไป
เองก็ได้
fitting แล้ว
งั้นจะไม่
บ๊ายบาย
bye bye
พรุ่งนี้กี่โมงอ่ะพี่ติ๊ก